ทักษะประดิษฐ์ พกชุดเครื่องมือและสามารถทำลายเก้าอี้จรวดได้ในฉาก ผู้ล่าสามารถซ่อมแซมเก้าอี้จรวดที่ถูกทำลายได้โดยตรง หลังใช้เครื่องมือแต่ละครั้งจะคูลดาวน์เป็นเวลา 12 วินาที คาดว่าไม่ได้ใช้ เพราะว่ามันมีฮันตัวหนึ่งที่ไม่จำเป็นต้องจับตั้งเก้าอี้ พิทักษ์ อาศัยความทรงจำช่วงหนึ่งของอดีต คนสวนจะได้รับเอฟเฟกต์ต้าน damage ใน 50 นาทีของการเริ่มเกม เอฟเฟกต์นี้จะหายไปหลังจากถูกผู้ล่าโจมตี 50 นาทีหมายถึง 50 วินาทีหรือเปล่า ความมั่นใจ โอยาวไม่อ่านดีกว่า โอเค ก็การเล่นเอ็มม่านะครับผม อันดับแรกเนี่ย ไม่ว่าฮันจะเป็นตัวอะไรนะฮะ เราควรจะพังเก้าอี้ก่อน เพราะว่ามันจะช่วยในการจะเรียกว่าไงดีล่ะ มันจะช่วยในการไม่ให้ผู้ล่านะครับ เห็นออร่าของเก้าอี้ที่พังนะครับผม ก็ประมาณว่าแมดอายเหรอ ไอ้ยารู้เลยว่าโดนไล่ล่าอยู่โอเคฮะ มันยังไม่ซ่อมเก้าอี้ แล้วมันก็ไม่เห็นผม ถือว่าดีครับผม ตอนแรกคิดว่าจะเป็นฮันใหม่นะ อ๋อ ลืมไป วันนี้วันเกิดแมดอาย ไม่ใช่วันเกิดสิ วันครบรอบ ไอ้จ๊ะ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 ผมลืม โอเค ไอ้อาผมว่าเราควรจะไปปั่นไฟดีกว่านะครับ แต่เราต้องออกห่างจากเสียงหัวใจก่อน เพราะว่าอันตรายนะ โอ้นอทำไมเสียงมันมาทุกที่เลยอ่ะ โอเค มันตามเรามา ไป เนื่องจากว่าไม่มี perk นะ ความเร็วก็ได้แค่นี้แหละ มันกำลังควบคุม จักรกลอยู่นะครับผม เพื่อจะมาขวางเรา แต่แมดอายนี่ผม จะเรียกว่าไงดีวะ ผมแทบไม่ค่อยเห็นเลยนะ ก็ยังมีคนเล่นอยู่ ยังพอมีคนเล่นอยู่ แต่ผมไม่ค่อยได้จุกสักเท่าไหร่นะครับ ก็อาจจะจุกไม่ค่อยถนัดนะ แต่คาดว่านะฮะ คาดว่าอาวุธเนี่ยน่าจะคล้ายกับ hitbox ของอาวุธเนี่ยน่าจะตีไกลพอๆกับแม่ชีนะครับ แต่รู้สึกว่าจะตีเร็วกว่านะ ถ้าเกิดมี perk เรารอดไปนานแล้ว โอ้ โอ้ my god ตั้งใจถอดรหัสกันหน่อยนะ สวนเลยฮะ อนาคตเนี่ยผมไม่รู้ว่าเอ็มม่าจะโดนปรับให้แบบมี barrier ใช้ตลอดหรือเปล่านะฮะ แต่คิดว่าน่าจะไม่นะ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมันจะดูโกงเกินไป แต่ gamekeeper แน่ๆฮะมันจะต้องมี ไอ เขาเรียกว่าอะไร ไอที่จับสัตว์อะที่มันคล้ายๆกับฟันฉลามอะ คือไม่เข้าใจทำไมผมต้องเป็นคนแรกที่บินตลอด แล้วคือไอที่เหลือคือ ทำไมมันไม่ปั่นไฟกัน เห็นเสร็จแค่2เครื่องแล้วก็ยัง2เครื่องอยู่อย่างนั้นเหรอหรือยังไงโอ้ไม่ได้เอาไทมาโอ้สุดยอด โอเค ตอนนี้สิ่งที่ผมอยากรู้คือ Hunter จะเป็นตัวอะไร อ้าวลืมไป cooldown อยู่ ฮะ นั่นไงว่าแล้ว ว่าแล้วไอตัวนั้นจริงด้วย Undead มันชื่อว่าเพอร์ซี่นะฮะแต่ผมขอเรียกว่ามันว่า Undead แล้วกันนะชื่อมันสะกดยากอะ ที่จริงทำลายเก้าอี้ไปมันก็ไม่มีประโยชน์แล้วฮะเพราะว่า Undead อะมันไม่จำเป็นต้อง มันจับเซอร์นั่งเก้าอี้ไม่ได้นะฮะ ให้ตายซะนะ เอ็มม่าผมคิดว่าน่าจะไม่ค่อยมีใครมานิยมเล่นก็เพราะไอ้ตัวนี้แหละเพราะมันไม่จำเป็นต้องจับนั่งเก้าอี้ไง ปกติ Undead เนี่ยมันจะเป็นตัวที่ไล่ล่าโหดนะครับ กวนตีนกูปะเนี่ย ชีวิต ก็เสียงมันก็จะดังอย่างนี้แหละผมไม่ตัดออกนะเหนื่อยละ เนี่ยแล้วพอบ่นอย่างเงี้ยเสียงมันก็เงียบ อะไรของมัน ไอ้เจ้า เนี่ยแหละฮะ Undead มันจะโหดตรงนี้แหละ เวลาเราจู้กับมันเนี่ยเราไม่ควรจะจู้ทางตรงนะครับเพราะมันจะมี skill พุ่งแบบนี้แหละก็ถ้าพุ่งแบบไหนก็ให้นึกถึงโจ๊กเกอร์นะครับแต่ว่ามันจะโหดกว่าโจ๊กเกอร์มากเลยนะครับผมจะวันที่เราเดินวนเลยเนี่ย มีเครื่องไหนพร้อมจุดบ้างอ่ะ หมอ เครื่องเนี้ย ยังไม่พร้อม ผมไม่ได้ปั่นให้มันพร้อมนะผมปั่นแค่เตรียมเฉย ไอ้ ทำไมต้องเป็นกู กูเพิ่งมาปั่นเมื่อกี้ แต่การหลบอาวุธมันง่ายอยู่นะครับเพราะว่า ถ้าเกิด เมื่อกี้กูพูดว่าไงนะ หมอหนีไปเลยหมอ เดี๋ยวผมจุกเองหมอมึงจะไปมาหมอไอ้หมอ มันง้างตี ก็จบกันไปแล้วนะฮะสำหรับการเล่นเอ็มม่าแบบไม่ใช้ perk นะครับผม อันนี้เนี่ยผมจะเอา4ตัวละครหลักตัวละคร4ตัวละครเริ่มต้นของเกม Iden มาก่อนนะครับแล้วก็แถม1ตัวนะครับผมก็คือ Lucky Guy นะครับเพราะว่า Lucky Guy มันก็เป็นตัวเริ่มต้นของเกมเหมือนกันนะฮะก็เรียกได้ว่าเป็นตัวแจกดีกว่านะครับผม แล้วก็ในอนาคตเนี่ยผมจะเล่น Hunter อีกนะครับผมก็คือเป็น Hunter 5 ตัวละครนะครับผมก็จะมี ลีโอโจ๊กเกอร์ Gamekeeper แล้วก็แจ็คเดอะริปเปอร์นะครับผมกับตัวสุดท้ายจะเป็นตัวอะไรเดี๋ยวผมค่อยบอกแล้วกันนะครับผม นะแต่สำหรับการเล่น Hunter แบบไม่ใช้ perk เนี่ยอันนี้มันอาจจะยากกว่า Sur เพราะว่า Sur เนี่ยเรายังพอให้เพื่อนมาช่วยเราได้นะครับผมแล้วก็หรือไม่ก็เราแบบ หรือไม่ก็แบบให้เพื่อนแบบไงหนีออกไปได้แล้วก็มีโอกาสชนะโอกาสแพ้โอกาสเสมอคือ Sur มันมีโอกาสอย่างนั้นง่ายฮะแต่ว่า ฝั่ง Hunter อ่ะมันจะเรียกว่าไงดีอ่ะฝั่ง Hunter อ่ะโอกาสแพ้มันเยอะกว่า Sur นะครับ ถ้าเกิดไม่ได้เอา perk ไป เอาเป็นว่าก็สำหรับคลิปในวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนก็ สวัสดีครับ